ท่านทั้งหลายอาจจะมีความข้องใจสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะหลวงพ่อบัดนี้พระศาสนาก็ล่วงเลยมา ตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วยังจะมีพระอริยบุคคลอยู่หรือยังจะมีพระอรหันต์อยู่หรือท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยอย่างนี้ก็ได้ ข้อนี้ขอยก หลักฐานที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกายปาติกวรรคภาคสาม หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบสองและบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็บรรทัดที่หนึ่งที่สอง ท่านได้กล่าวไว้ว่าปฏิสัมภิทัปปเตหิวัสสหัสสังอัฏฐาสิ พันปีที่หนึ่งเป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ได้ปฏิสัมภิทาญาณสี่ คือหมายความว่าพระศาสนาล่วงเลยมา หนึ่งพัน ปี ในช่วง หนึ่งพัน ปีนี้ถ้าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วหากว่าเราได้สั่งสมอบรมบุญกุศลไว้ในปุเรกชาติก็สามารถที่จะได้บรรลุปฏิสัมภิทาญาณสี่ด้วย ปฏิสัมภิทาญาณสี่นั้นคือ ธรรมปฏิสัมภิทาแตกฉานในธรรมสองอัตถปฏิสัมภิทาแตกฉานในอัตถ สามปฏิภาณปฏิสัมภิทาแตกฉานในปฏิภาณ สี่นิรุตติปฏิสัมภิทาแตกฉานในนิรุตคือภาษาคือรู้วิธีพูดให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายๆนี่สามารถเกิดขึ้นได้ สองอสรพิญเยหิวัสสาสังพันปีที่สองเป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหกคือหมายความว่าพระศาสนาล่วงเลยมาถึง สองพัน ปีช่วง สองพัน ปีนี้ถ้าผู้ใดมาเจริญวิปัสสนาภาวนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วสามารถที่จะยังอภิญญาหกให้เกิดขึ้นได้ หากว่าเคยสั่งสมอบรมบารมีไว้แล้วในชาติปางก่อน คือสามารถแสดงฤทธิ์ได้สามารถได้หูทิพย์ได้ตาทิพย์รู้วาระจิตของผู้อื่นระลึกชาติผลหลังได้รู้วิธีทำอาสวะให้หมดไปจากขันธสันดาน อภิญญาทั้งหกประการนี้สามารถเกิดขึ้นได้ สามเตวิเชหิวัสสาสังพันปีที่สามเป็นยุคของพระอรหันต์ผู้ใดวิชาสามคือหมายความว่าพระศาสนาล่วงเลยมาถึง สามพัน ปี ในช่วง สามพัน ปีนี้ถ้าผู้ใดมาเจริญวิปัสสนาภาวนาได้บรรลุมรรคผลแล้วก็สามารถที่จะยังวิชาสามให้เกิดขึ้นได้ วิชาสามประการนั้นคือหนึ่งบุพเพนิวาสานุสติญาณปัญญาระลึกชาติหนหลังได้ สองจุตูปาตญาณปัญญารู้จากการเกิดการจุติของบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น คือรู้ว่าผู้นี้เขามาเกิดที่นี้ด้วยบุญกรรมอะไร ทำให้เขาอำนวยให้เขามาเกิดในภพนี้ชาตินี้ผู้นี้ตายแล้วเขาไปที่ไหนสามารถที่จะรู้ได้เมื่อสามอาสวัคยญาณปัญญารู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป วิชาทั้งสามประการนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ทั้งนี้ มีข้อแม้อยู่ว่าต้องได้บำเพ็ญบารมีมาในภพก่อนชาติก่อนแล้วก็ได้ตั้งสัจจะปริญญาว่าสาธุด้วยอานิสงส์บุญกุศลหรือว่าผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมอบรมมาในขณะนี้ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จวิชาสามในอนาคตการข้างหน้านั้นเถิดเหมือนดังที่หลวงพ่อพา กล่าวคำบูชาและอธิษฐานจิตในวันอาสาฬหปุณณมีนั้น ว่าด้วยบุญกุศลที่ทำพุทธบูชาในเนื่องในวันอาสาฬหปุณณมีครั้งนี้ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้บรรลุฌานสมาบัติผลสมาบัตินิโรธสมาบัติปาทัคฌานวิชาสามปฏิสัมภิทาญาณสี่ปัญญาหกอตีตังสยานปัจจุปนังสยานอนาคตังสยานมโนมยิทธิ อย่างนี้เรียกว่าเราได้สั่งสมอบรมบารมีไว้ถ้าว่าในภพก่อนชาติก่อนเราได้เคยตั้งสัจจะอธิษฐานไว้อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าว่าเราทำมาแล้วในภพก่อนชาติก่อนไม่เคยอธิษฐานไว้เลยก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้อันนี้ขึ้นอยู่ที่บุญกุศลที่เราสั่งสมอบรมไว้ สี่สุขาวิปัสสเกหิวัสสาสัง พันปีที่สี่เป็นยุคของพระอรหันต์ผู้สุขวิปัสสกะ คือหมายความว่าพระศาสนาล่วงเลยมาถึง สี่พัน ปี ในช่วง สี่พัน ปีนี้ ผู้ใดมาเจริญวิปัสสนาภาวนาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็สำเร็จโดยแห้งแล้ง ไม่มีคุณสมบัติอย่างไรอย่างหนึ่งที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเกิดขึ้นได้ เป็นแต่เพียงทำลายความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอุปาทานให้หมดไปจากขันธสันดานเท่านั้น เรียกว่าบรรลุโดยแห้งแล้งไม่มีคุณสมบัติ เราจะไปเทศไปสอนผู้ใดที่ไหนอย่างไรก็ต้องท่องเอาตาเปียกตาแฉะ จึงจะได้แล้วเราท่องอยู่ต้อง สิบวันสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่งมาเทศยังไม่ถึงสามสิบนาทีแล้วก็จบแล้ว นี่ประเภทสุขวิปัสสกะ ห้าปาติโมกเขหิวัสสาสังพันปีที่ห้าเป็นยุคของ พระโสดาบันพระสกิทาคามีและพระอนาคามี หมายความว่าพระศาสนาล่วงเลยมาถึง ห้าพัน ปีในช่วง ห้าพัน ปีนี้ แม้ว่าเราจะทำความเพียรเรี่ยวแรงสักปานใดก็ตามก็ไม่สามารถที่จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นแต่เพียงว่าให้สำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีและพระอนาคามีเท่านั้น ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มีหลักฐานกล่าวไว้ในคัมภีร์สุมังคลาวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกายปาฏิกวรรคภาคสามหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยสิบสองและบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็บรรทัดที่หนึ่งที่สองท่านกล่าวไว้เป็นหลักฐานอย่างนี้เหตุนั้นก็ขอให้ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย อย่าได้ชะล่าใจ ตาม ตำรับตำราในหนังสือที่เขาแต่งขายวางขายตามแผงขายหนังสือ สนามหลวงบ้างตามร้านขายหนังสือที่อำเภอโน้นบ้างที่จังหวัดนี้บ้าง อันนั้นเป็นการแต่งขึ้นมาโดยที่ไม่เข้าใจถ่องแท้ ในเนื้อหาสาระของธรรมะ ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกมาโดยถ่องแท้ถ้าว่าเราอ่านพระไตรปิฎกมาจะรู้ทันทีทีนี้เราจะเชื่ออย่างไรเราจะเชื่อคนแต่งหนังสือขายหรือจะเชื่อตำรับตำราที่กล่าวไว้ในพระไตรปิฎก เราก็ต้องเชื่อตามที่กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเพราะพระไตรปิฎกนั้นเป็นที่บรรจุคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ แปดหมื่นสี่พัน ข้อหรือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมอยู่ในลงในพระไตรปิฎกทั้งหมดขอเหตุนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย หากว่าเคยเข้าใจผิดมาก็ขอได้กลับจิตกลับใจใหม่ซะแล้วก็ขอพูดโดยตรงว่าสำหรับผลของการประพฤติปฏิบัตินั้น หากว่าเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่ผลก็ย่อมมีอยู่เป็นธรรมดาเหมือนกันกับเราปลูกต้นไม้ถ้าเราตั้งอกตั้งใจปลูกตั้งอกตั้งใจพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำกำจัดศัตรูพืชมันก็สามารถผลิดอกออกผลมาให้เราเชยชมได้ ข้อนี้ฉันใดการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดีหากว่าเรามีศรัทธาจริงมีความเป็นจริงตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงผลก็ย่อมตามมาเป็นธรรมดาเพราะว่าธรรมดามันเป็นมาอย่างนี้ เหตุนั้นก็ขออย่าไปเข้าใจตามคนทั้งหลายเขาแต่งตำรับตำราปรำปรามา แล้วก็ไปเชื่อเขา อย่างที่เขาพูดกัน มาในสำนักโน้นว่าอย่างนั้นสำนักนั้นว่าอย่างนี้สำนักนั้นเมื่อก่อนโน้นเป็นพระมหากัสสปะมากะเป็นมหากัสสปะทำศพของพระพุทธเจ้ากลับจากศาสตร์โน้นมามาเกิดเป็นพระรูปนี้ หรือว่าผู้นี้เมื่อก่อนโน้นเคยเป็นพระสารีบุตร กลับจากศาสตร์พระสารีบุตรมาเกิดเป็นผู้นี้ผู้นี้อะไรทำนองนี้ เราฟังแล้วก็หมด ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเล่มนั้นอีกต่อไป เพราะว่า นอกจากจะรู้ลีลาการเขียนหนังสือหรือการแต่งหนังสือของเขาเท่านั้น เพราะว่า เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจะกลับชาติมาเกิดอีกเป็นไปไม่ได้ขัดต่อหลักความจริงที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เหตุนั้นเราจะเชื่ออะไรๆต้องใช้ศรัทธาญาณสัมปยุตคือต้องใช้ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา อย่าได้เป็นศรัทธาที่โมกเชื่ออย่างงมงาย